สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พี่ประคองเกษตรกรวัยเกษียณจะมาปลูกฝรั่งหงเป่าสือซึ่งเราก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วครับก่อนปลูกเราก็ต้องเอาถุงดำออกก่อน ถุงดำถุงดำเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เกรงว่าดินก็จะแตก อ่าเนี่ย แล้วเราก็ เอาเทปที่พัน รอยที่เขาทาบเนี่ย ออกเรียบร้อยแล้ว อ่าหลุมขุดเรียบร้อยแล้วครับ เอาลงได้เลยครับ ตอนนี้เราป้องกันด้วยวิธีการปักหลักค้ำยันเอาไว้ก่อนเลยอ่าก็ต้องมัดก่อนนะครับ อ่ากิ่งพันธุ์นั้นสูงนะ เราก็เอาดินใส่นะครับ เราก็จะเอามาคลุม นะใบไม้ ใบกล้วยบ้างอะไรบ้างนะคลุมปัด เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับการปลูกฝรั่งหงเป่าสือขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ